เหยียบน้ำครับ ไปไป อันนี้คือตลาดใหญ่ ครับริมฝั่งแม่น้ำมูล ตลาดใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำมูล น้ำไหลเชี่ยว นี่ครับพี่น้องน้ำไหลเชี่ยวมากเลยที่สะพานเสรีประชาธิปไตย นี่ แม้ฝนไม่ตกแต่ว่าน้ำมาแห้งเลยครับพี่น้องน้ำไหลเชี่ยว ไหลเชี่ยวไหลแรงนี่ ครับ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  น้ำไหลเชี่ยวน้ำไหลแรง นี่คือแม่น้ำมูล ลำน้ำมูลที่อุบลราชธานีครับ น้ำมูลอันนี้คือตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่เทศบาลนครอุบล ฟ้าจะครึ้ม ไกลสุดลูกหูลูกตาโอ้ยฝุ่นครับพี่น้อง จันพานอยู่ใหญ่ครับ อัปเดตสถานการณ์ครับนั่นคือสถานีวัดน้ำครับ ข่าวทุกช่อง ทุกรายการถ้าจะมาอัปเดตเรื่องสถานการณ์น้ำก็ต้องมาอยู่บริเวณนี้ครับ M7 สถานีวัดน้ำของเทศบาลนครอุบลของกรมชลประทาน ครับ สถานีวัดน้ำขึ้นกี่เมตรลดกี่เมตรนะครับแต่ว่านี่ลดน้ำลดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้น้ำลดครับพี่น้อง น้ำมูลไหลหลั่ง นี้สะพานเสรีประชาธิปไตยครับอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นครับผม อ้าว อันนี้ครับ เหมือนฝนจะตกครับ ฟ้าครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกสถานการณ์คลี่คลายแล้วครับพี่น้อง น้ำคงจะได้เท่านี้ครับ คงไม่ขึ้นเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ